สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Kazer Official นะครับ ก็คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นผมเล่นหมูเจอปาร์ตี้สี่นะครับ ก็ Game จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันใน Game กันดีกว่าครับ หัวด้านได้อยู่มั้ง ตี้สี่แล้วด่านคือแบบ พูดได้ปะวะ
<chuckles> มันดีเลยนะ
ดีเลยอยู่แล้ว ที่เขาเกิดข้างหลังกูเหรอวะ
อ๋อ สว่าง
ที่ไหนวะเนี่ย เป็นไปได้ทางกูหาไม่เจอตัวเลย ไม่เจอแล้ว
ปั่นกันชิว
ไม่เห็นกูสัตว์เลย
<chuckles>
เดี๋ยวรู้รู้รู้ เดินไม่ฟัง
ที่สี่ตึง
อ่าเดินติดรู้กันรู้กัน เดินติดอ๋อเดินติด ขอบคุณที่เดิม
ๆไม่ไล่สตรีมเมอร์
อันนี้สตรีมเมอร์เหรอ
อืม
นี่อ่ะโดนไปก่อนตึงๆสตรีมเมอร์คือใครวะ
คนเนี้ย
คนนี้เหรอที่กูได้อะ
ใช่
ไอ้อ่องวะน่ะ
อ้าว
ถ้าเข้าบ้านชั้นสองบอกหน่อย
นั่นน่ะอยู่หน้าบ้านใหญ่อะ
แต่อยู่หน้าบ้านใหญ่สีขาวอะ
มาทีมา
มาโตะมามา
ปั่นเลยปั่นเลยชน ตามทีมนะอ๋อไม่ตามวะ
ตามใคร ตามมาโตะเล่นเลยไหมมาใช่ไหม เอ่อบางคนเล่นอยู่ปัดบุญทับอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่บูนทับโทเทมไฟ
โอเคโอเค
เพราะว่ามุมนี้มันน่าจะมองไม่เห็น
ติดโทเทมไหมเนี่ย อัศวินอะ
วันนี้มีเครื่องปะวะ
เดินเก็บบัตรลัดเอาเลยเหรอวะ
มีเครื่อง
ไม่แต่ผมไม่มีเครื่องเลยเหรอไม่เห็น
อื้อหือ พลาด
ตลกแล้วเดี๋ยวโฮไม่ขึ้นคืออะไรวะ
โน่ดูลงมาแล้ว
คืออะไรทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวโฮไม่ขึ้นวะ บูนด้วยวะ
โอ้มีบูนด้วย
ไหนบอกว่า มันติด
ดูผมไม่ขึ้นสงสัยเขาแก้ไปแล้ว
คือยังไงวะ คือสามารถ
น่าจะแบบ จุดทับบูนอะไรเงี้ย เฮ้ยล้มเลยสตรีมเมอร์
ฟิล์มเมอร์ก็ต้องโดนซ้ำนะ <laughs> สำนักไหนวะเนี่ย
ว้ายลูกเองได้
ลุกลุกลุกไป
ปูนลุกไง
เฮ้ยเฮ้ยใครหน้าโต๊ะแล้วแก้หัวหน้าโต๊ะโต๊ะใคร
โอ้โห โอ้ my god หัวจะระเบิด
จะเสร็จแล้วอะเครื่องเมื่อกี้ที่ชนลากมา
อุ๊ย แทงพลาด
อ้าว
ตัวและ แขวน
แก้ไปแล้วอะ
ทำไมเดียว คือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะ
มันเป็นปูนทับเปล่า
เป็นไรทับวะ
แบบจุดบูนทับไอ้เขาเรียกไฟอ่ะ
เหรอ
อือฮึไอ้ที่ติดอยู่นี้เป็นโทเทมคีป
ไอสัตว์เอ้ย เหี้ยเดียวโฮไปโคตรไว
เขารู้ว่ามีโทเทมไฟ มันกลายเป็นแขวนติดไม่รู้ตัวไปแล้ว
ไม่เจอใครเลย
โอ้ย มันถอดหัวเสร็จแล้ว ติมเมอร์
เจอแล้วสองคน
จริงๆอุ้ยโดดขาคู่ด้วย
มาวันแก เฮ้ยกดเจ็บป่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะนั่นดิ
สองสาม ห้า ไปแล้ว
อืม ใส่หมวก
รอปลาแฟด เกินไปหรือเปล่า
ผีเคมี
เกินไปหรือเปล่าครับ คุณพี่ อ่า
รอตายยากด้วยอะ
ไม่ไม่ทีมกดขวดไว้มันรู้
เฮ้ย ไม่เนียนหรอ
เห็นเห็นรอย
โทเทมกูเลย
ลูกชิ้นเวเฮียปิ้ง <laughs> ชื่อ ชื่อหาเลย
เฮ้ยกูลืมใส่โทเทมกวาง
โอ้ก็แก้ไวเลยดิ
ว่าแล้วกูลืมอะไร กูลืมใส่กวางไอ้เหี้ยว่าแล้วกูลืมอะไร
อันนี้ไม่มีใครปั่นแล้ว
คิดรัวๆเลย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวถอดหมวกเดี๋ยวแก้โทเทม
เฮ้ยกูเห็นคนไปทำเครื่อง แอบเลยว่ะสตรีมเมอร์
อืม
ทำอะไรจ๊ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ทำอะไรจ๊ะ เอาไปไหนจ๊ะ
<laughs>
มานี่มานี่มาใส่หมวกใส่หมวกทุกคนยกเว้นคนยกเว้นคนแรก
ใส่ครบแล้วสี่คนครบโควต้า
โควต้า ตอนแรกกะจะทรมาน ใส่แบบสองคน
เอ้ย กรีดกรีด
ยิบตรงไหนวะ ยิบอยู่ไหนวะ
โอ้ ไปทางบ้านใหญ่สายบนมั้ง หาเครื่องถอดหงถอดหัว อ๋อนี่ไง
หัวจะระเบิดเลย
ปล่อยเลย
<laughs> อะไรวะเนี่ยกิดกัด
ปิดแก๊สกันมัน
ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ชิด คิดอยู่ไหนวะ ถอดหัวคารานาวเจอแล้วข้างบน
โอ้อยู่ข้างบนโดดลงมาแล้ว ไอ้หยอก
เรียบร้อย
อืมพี่สตรีมเมอร์
พี่สตรีมเมอร์มานี่เลยครับ
คนนี้ โดนแล้ว
โทษทีนะครับ ขอพี่ก่อนเลย
ไม่อุ้มชนมันจะให้หัวชนระเบิดเหรอหรือไง
มันมันอ้างมัน
ชนคานออกไปกลางถนนดิ จะอยู่
ออกได้แล้วไอ้สัตว์ ช่วยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ช่วยอะอยู่อยู่ตรงชนอะ
อยู่ชั้นสอง
มันอยู่โอเคเดี๋ยวเดินอ้อมไป กีอีกแล้ว
ดึง
อุ๊ย
ไปบ้านใหญ่
ดึง อ้าว
โอ้มันนั่งย่องอยู่หลังรถตำรวจ
อืม มันเลยอุ้มคู่เลย งั้นต้องให้ทีมหาหลุมแล้วแหละ เดี๋ยวผมฮิวให้
ไปไปที่เสาตรง
อ่าช่วยแล้ว
ลูกชิ้นเว อะไรอะเวเฮียปิง
ลูกชิ้นเวเฮียปิ้ง
ไดฮัทอ่าตาม step ตาม
โคตรตายยาก
step อ่าไปชุบพี่ผีเคมีขึ้นมาก่อนนะ
พี่เคมีลุกมาถอดหัวตาย
<laughs> ดูทรงเดินมาหากูนะ
ย่อย่อไปหา
ไปไหนวะ
ย่อมาหาดีกว่า
ไปไหนวะ ไปไหนวะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ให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 ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าถอดอย่าถอด
พี่ต้องทรมานก่อนพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย ก็ปล่อยตายเลย ออกหลุมมั้งแหละ ดึงอยู่นะ
จะโดนหัวระเบิดนะพี่ลูกชิ้นเวเฮียปิ้ง
ก็จะปล่อยเพื่อนลงหลุมแน่ ดูตรง
โอ้โหดูกล่องแก้เดี๋ยวมันอยู่กับขอบแบบเลย <laughs> อยู่ชิดกำแพงเลยเขาเหี้ย
เออเนี่ย ของดีจริงว่ะ
แล้วด่านอย่างไกล โอ้ยนกขึ้น
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อุ้มหาเลย
น่าจะไม่ดิน
เออดินดิน
นกไม่ขึ้นสักทีเครื่องก็ไม่ได้จับ
กูเอาให้ไกล
สงสัยมีของ
เอาให้ไกลจากเครื่องรอนหัว
โอ้ปล่อยเขาไป หัวระเบิดอยู่ดี
<laughs> คนแอบอ่ะขอสนุกกับคนนี้หน่อย
โอ้เลยตาม
อ๋อเลยตาย
วิ่งฉีกออกให้กันนะวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
หัวระเบิดแล้ว
โอ้โหโฮโลเบอร์
ไม่เจอแล้ว
อ้าว เจอกันจนได้นะครับพี่เจอท่อวะเนี่ย
สวัสดีครับพี่ เวก
ลูชินเวเกียปิ้ง
เยียบปิ้ง ว่าอะไรฮะ
แต่ยากหรือเปล่า
ไม่รู้
มาเจอ เอ้ย เอาวิ่งมาเปิดวิ่งมาดูประตู
ตายพี่ตายตายตายหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว ไอ้เขาไม่ถอดโดนเทมกันนี่หว่าไอ้สัส
อืม วิ่งถอดหัวกันอยู่เนี่ย ไม่น่าว่างไปถอดโทเทม
ไอตอนไอตอนยังไม่แบบนั้นเขาไม่รู้มึงมีเดวโฮปแน่
ไม่แต่ที่แก้ไปมันดูโฮม
แต่เขาไม่รู้ไงว่า
ไอ้เปิร์ไม่สว่างเลย
เขาไม่รู้ว่ามีแก้
แก้แก้ไวไง เราก็ไม่รู้ว่าเราใส่มาเราก็ เราก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน
ติมเมอร์